สมาชิกคะอัดท่าดิบเพลงผู้บ่าวลืมเกิบนะคะ มีทั้งหมดสามแปดนะ เต้น มีสองท่าเต้นท่าละสี่ครั้งนะคะ สมาชิกอ่าเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากท่านี้ก่อนเต้นสี่ครั้งนะแล้วถึงไปท่าที่สองนะ เริ่มเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่อ่ะทีนี้เริ่มแปดที่สองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งอกค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขวาขวาหงายหงายแขนแขนหัวหัว อกอกเอวเอวสะโพกจับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เริ่มใหม่ท่านี้ค่ะ จบค่ะ